สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นตอนเที่ยงๆนะครับของวันจันทร์วันแรกของการเปิดเรียนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรเนาะเราเลิกเรียนกันเร็วมากเลยนะครับ
จานโทรมา
อ่ะวันนี้ก็แก๊งเดิมนะครับ ผู้ราชการครับ อยู่กันที่เซ็นทรัลพระรามสองนะครับ ชาบูชินั่นเอง วันนี้มากันเจ็ดคนครับ เอช ซี ไอ เลิกเรียนเร็วมาก จริงๆเราต้องเลิกเรียนตอน สิบเอ็ดโมง ไม่ใช่ดิตอนกี่โมง ตอนเที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่ง วันนี้วันเดียวแหละ <laughs> มีอะไรมากินบ้างมาดูกันนะครับ
น้ำไอ้นี่ผมน้ำเอง
โอเคนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเพื่อนอีกโต๊ะหนึ่งแล้วกัน สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ ทักทายหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ
อร่อยป่ะอร่อยป่ะน้ำน้ำเย็นตาโฟอร่อยป่ะ
นั่งคนเดียวอร่อยป่ะครับ
น้ำน้ำเย็นตาโฟอร่อยป่ะ
เงียบไม่ชิมเลยไอ้คนสั่งแม่งเกรียนนะไม่ยอมมากิน
ไม่มีใครมานั่งเป็นเพื่อน
ฮะ เดี๋ยวมาเรื่อยๆนะครับจำได้ไหมครับวันนั้นที่ไปกินกับเอิญตาลนะครับ แล้วผมเสียสละมานั่งอีกโต๊ะหนึ่งครับ
พี่เสียสละมา
โอเคนะครับ เดี๋ยวต้องขอตัวกินก่อนนะครับผม